สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูขวัญในกิจกรรมสร้างสรรค์ วันนี้ครูขวัญจะพาเด็กๆไปตัดปะกระดาษเป็นรูปผลไม้กันนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง ต้องเตรียมอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกระดาษสี นะคะ กาวลาเท็กซ์ กรรไกรนะคะ เวลาเด็กๆใช้กรรไกรเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ เพราะจะเกิดอันตรายได้นะคะ กระดาษ A4 อุปกรณ์ของเราก็มีเพียงเท่านี้ เด็กๆอยากทำหรือยังคะ ถ้าอยากทำแล้วเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดกระดาษนะคะ ที่เราเตรียมไว้เป็นรูปวงกลม นี่นะคะ เวลาตัดเด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองคอยดูนะคะ ตัดให้เป็นรูปวงกลมค่ะ เด็กๆอยากได้ขนาดไหนก็ตัด ตามใจเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ของคุณครูขวัญได้เป็นหนึ่งวง เอาวางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราใช้กระดาษสีน้ำตาล เอามาตัดตรงอย่างนี้ เอาไปทำเป็นก้าน แล้ว ได้แล้วนะคะ นี่ด้านนี้ สีน้ำตาลนะคะ ต่อไปสีเขียวเราเอามาทำใบค่ะ ตัดเป็นใบ เด็กๆพับได้เลย พับครึ่งแบบนี้เลยนะคะ นี่กะมาพับครึ่ง แล้วเราก็จะตัด โค้งปุ๊บ อ้าว แล้วก็ได้แล้วค่ะหนึ่งใบ เก็บไว้ก่อนนะคะ คราวนี้เราก็ได้ครบ3อย่างแล้ว วงใบ แล้วก็ ก้านใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทากาวกัน นะ เอาวงกลมมาก่อน นี่วงกลมนะคะขวัญก็ทากาว ให้รอบๆเลย ให้ทั่ว แล้วเราก็เอามาติดนะคะ ในกระดาษ A4 ที่เราเตรียมไว้นะเด็กๆเดี๋ยวขวัญติดก่อนนะ ติดลงไปแล้วเด็กๆดู นี่เห็นไหมคะ ต่อไปขวัญก็จะเอาก้านมาติด สีน้ำตาลนี่นะคะ ทากาวก่อน ทากาวเสร็จแล้วนะขวัญเอาไปติด นี่ เห็นไหมคะ ได้ก้านแล้วนะ ต่อไป ติดอะไรคะเด็กๆ ใบ ใช่แล้ว นี่ติดใบค่ะ ทากาวที่ใบ แล้วเราก็เอาไปติดที่ส้ม ว้าว เด็กๆดูซิของครูขวัญเป็นรูปอะไร ส้มนั่นเองเก่งมากค่ะ กิจกรรมนี้ผู้ปกครองสามารถนำไปฝึกให้กับเด็กๆที่บ้านได้นะคะ เพื่อให้เด็กได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านกันก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ออกจากบ้านก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เปิดเทอมแล้วเราค่อยมาเจอกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวมาพบกับครูขวัญในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย